พิมพ์นี้วัดพับแน่ๆคุณเนื้อ นุ่มจริงนุ่มจริงพี่ โอ้โห
ส่วนเรา นะฮะคนที่หาความรู้ เนื้อก็คล้ายๆพ่อเนียมเมื่อกี้100 กว่าปีเหมือนกัน
ใช่
นะส่วนเราคนที่หาความรู้เราก็หาความรู้กันไปแคปหน้าจอ นี่
หนังสือพระเมื่อลงเมื่อ30 ปีที่แล้วเมื่อปี30ยังองค์ลงองค์ละ4,000 ถึง 50,000แล้วครับคุณแผนตะกั่วเนื้อนี้พ่อเนียมวัดน้อย
หายากนะแต่ผมเล่นพระมาเพิ่งได้องค์แรก
โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลยพี่นะ
ปู่เอี่ยมวัดหนัง นะหัวเข่า
นะหัวเขา
นี่ก็อยู่ในตระกูลพิมพ์นะหัวเข่า นี่ ปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ก็อยู่ในตระกูลพิมพ์ปิดตานะหัวเข่า ประกันในทุกองค์ นี่หยิบมาในตะกั่วเป็น100 ปีครับ ใครใส่ราคาก็ใส่ นะหลังคำว่าเริ่ม นะใครใส่ราคาก็ใส่กันไป
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับ
หลังคำว่าเริ่ม
โอ้ มา20,000แล้วนะพี่มา20,000แล้วเปิดแรก โอ้คำว่าเริ่มมาพอดีมาแล้วครับเปิดแรก20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ไปส่องกันดีกว่า โอ้โหดูง่ายไหม นักสะสมเขาก็ใส่ราคากันไป ส่วนเรา เนี่ยคนที่หาความรู้ เนื้อก็คล้ายๆพ่อเนียมเมื่อกี้100 กว่าปีเหมือนกัน
ใช่
นะส่วนเราคนที่หาความรู้เราก็หาความรู้กันไปแคปหน้าจอ นี่ ได้เห็นพระแท้ๆหายากๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไป ส่วนคนที่มีแล้ว
สวัสดีครับพี่บ้านและที่ดินเมืองเชียงรายบอกว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อผงหัวบานเย็น
ใช่นะ
โอ้โห
เอาว่าส่วนใครที่มีแล้วแต่มีความรู้ รู้อะไรมาก่อนก็พิมพ์บรรยาย
ครบสูตรครับดินชินผงปิดตาหัวบานเย็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง โอ้โห
นี่นะ
พี่ชายผมมาแน่ๆพี่ทวีซุ้มอยู่ครับ
โอ้รายการนี้ผมมีชื่อคนในดวงใจเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าครับ
อยู่ที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 24,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เหลือเวลาอีก30 กว่าวินาทีเพื่อนๆ
มาที่ 24,000 บาทมาที่ 24,500 บาทมาที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เหลืออีกเหลือ20 กว่าวินาทีแล้ว
20 วินาทีนะพี่อยู่ที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใส่ราคาปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังซึ่งหลากหลายหลายแสนถึงเป็นล้านในราคายังกับพระปิด้ตานะ
โอ
ปู่โต๊ะ
มาที่ 26,700 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 27,000 บาทมาที่ 27,700 บาทครับราคาสุดท้าย องค์นี้แสนยังเช่าได้เลยครับจะไปหาของที่ไหน อยู่ที่ 27,700 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 28,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายแท้ดูง่ายครับปิดตาตะกั่ว อายุ100 กว่าปีดูยังไงก็แท้ อยู่ที่ 28,000 บาทมาที่ 28,300 บาทที่พี่ณัฐวุฒิอยู่ที่พี่ณัฐวุฒิ 28,300 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 29,000 บาท
ขอ
มาที่ 29,000 บาทครับ
หวังว่าให้เกิน 30,000 นะ
มาที่ 29,000 บาทมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,300 อยู่ที่ 30,300 บาทปิด ไป แล้ว
คนในซอยสีลมเนี่ย นะฮะ ต้องมีคิดถึงเมื่อไหร่พี่นัท
ปิดไปที่พี่ ณัฐวุฒินะครับ 30,300 บาท ทวนโอ้โห
นี่
โอ้โห ใส่ไม่ทันท่านนัดจริงๆครับ
ใส่ไม่ทันนะนัท
โอ้โหครับพี่
อ่ะ ก็ที่ผมบอกต้องเกิน 30,000 น่ะ ถึงอย่างน้อยๆอ่ะ เหมาะควร ก็ยังตัดสินใจที่จะ
โอ้โหยังใช้ราคาอยู่ไปยัน
ให้ได้
40,000 นะครับ
ผมบอกเลยว่าปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะ คุณต้องจ่ายหลักแสน
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 30,300 บาททวนพี่ณัฐวุฒิบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่ๆและครอบครัวสันควานด้วย โอ้โห
นี่
องค์นี้ผมให้ตลอดนะครับ 40,000 ผมชอบมากขอสุดยอดครับพี่ณัฐวุฒิ โอ้โห ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ปิดตาวัดหนังเข้าลางซอยสี่ลมอีกองค์ โอ้โห พี่จ๊อบนาราสวัสดีครับอาจารย์ปกติรับเช่าพระวันไหนบ้างครับที่ไหนบ้าง
ต้องบอกว่าพี่มีพระอะไรพี่ก็สามารถส่งมาได้นะ คือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ เขาจะเรียกไงอ่ะ
มาแล้ว
ผมอะ
นักสะสม
กิจกรรมเยอะถ้าเจอผม ถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสเจอผมอะแล้วมีพระมา ผมซื้อทุกคนที่ผมเจอ ต้องเป็นงานเมืองกาญจน์วันที่21เจอผมแน่นอน นะต้องงานเมืองกาญจน์วันที่21
ยินดีด้วยครับพี่นัทมาก็เดือดสิครับ ลุยต่อครับอาจารย์นะหัวเข้า โอ้โห
ส่งก่อน
เอกลักษณ์วัดหนังดูง่ายเข้าใจง่าย
อันนี้ยังเป็นพิมพ์หน้าหัวเข่าอยู่
สมบูรณ์ ควร สวยจริง
เข้าใจง่าย
โอ้โห ยิ้ม
และแบบนี้นะ คือไม่ค่อยเจอด้วย คือหมายความว่าไม่ได้ตรงพิมพ์แบบ แพงจ๋า แต่คนที่เล่นในสายวัดหนังอ่ะ เขาเล่นที่เนื้อและเอกลักษณ์พิมพ์ใหญ่เล็กไม่เท่ากันก็อย่างปิดตาของพิมพ์ปั้นอ่ะ นะปู่เอี่ยมอ่ะหลายๆร้านอ่ะองค์ก็ไม่ได้เท่ากัน อย่างนี้คือประกันให้ตลอดชีวิตแต่ที่แน่ๆ ในซอยสีลมเนี่ย ถูกไหม นะ ปู่เอี่ยมวัดหนังอยู่นั่นเยอะ นะครับพี่นาองค์นี้สวยมากๆเลย เนี่ย
อีกองค์มาครับ โอ้โห
นะ อีกองค์ นี่ อย่างที่บอก อันนี้
ล้ำค่าทรงคุณค่า
เข้าประหลอด
โอ้โห งดงามมากครับอาจารย์
แต่อันนี้ นิยม อันนี้พิมพ์แพง
โอ้โห
ก็เป็นต้นแบบที่เอามาทำวัดโคนอน
สุดจริงโอ้ลึกคมนะพี่นะของ ต้นแบบอ่ะ
ก็ต้นแบบไง
พายจักจักเลยสวยมากครับตัวจริง โอ้ ดูแบบคลาสสิกมากเลยพี่
ก็ถามว่า
ว่ะ
พิมพ์ไหนเป็นพิมพ์ นิยม ถ้าไม่นิยมเขาจะมาเป็นต้นแบบเหรอณหัวเข่า
อ๋อ โอ้โห เนี่ยอันนี้มันจะจะเลยนะพี่นะ
ใช่
เห็นภาพจริงโอ้โห2 นาทีครับองค์นี้ รอคอยเลยครับองค์นี้ เท่าไหร่อาจารย์เดี๋ยวแป๊บนะพี่องค์ต้นแบบดูขลังมากใช่พี่ ดูมันคนยืนนะดูอ่ะ ปิดตาหลักแสน องค์ต้นแบบเก่าดูขลังรอคอยเลยครับองค์นี้ตะกั่วเนื้อหาแบบนี้ดูง่ายมากๆครับ
ผมประกันให้ตลอดชีวิตทุกองค์อยู่แล้วครับ2 นาที
2 นาทีครับรายการนี
ตีหนึ่งเป๊ะ
้ เป๊ะเลย
ขอเขียนราคาใส่มือไว้ก่อน
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ผมประกันให้ตลอดชีวิต
ณที่หัวเข่าเหมือนณหลังเขาตอกแตกวันนั้น โอ้โห สุดคลาสสิก
นี่ครับ ผมประกันให้ตลอดชีวิต นี่พระแท้ดูไม่ยากหรอกครับดูง่ายจะตายเพราะเขาจะเก่ามาก
หรือหลังร่องรอยการเทโบราณดูง่ายครับองค์นี
คนแล้วสวยประหลอดเดิมๆเลย
้ เทหน้าเดียวตำรับโบราณ โอ้โห โคตรคลาสสิกเลยอะ สุดจริงพี่ต้องเรียบทองนะใครได้ไปนะ
ไม่ได้เจอตามสนามพระแล้วล่ะครับ เนี่ยตัวน้าเห็นไหมตามศูนย์พระต่างๆก็แพงลิบลิ่ว ที่ยังมีให้เจอที่ยังมีให้เห็นตรงเนี้ย ผมได้มาไม่ได้แบบราคาแบบ พระนะถ้าเกิดคุณซื้อตัดเซียนอะ โหมันจะแพงไปหลายเท่าตัว
ใช่โอ้โห
แต่ถ้าได้จากบ้านนักสะสมมาทุนเก่าอ่ะใครเซียนพระเนี่ยที่จะรวยหรือหาของได้นะ ไม่ได้แค่ได้กำไรอย่างเดียวนะแบงค์ได้ชื่อเสียงจากหน้าพระแท้ที่หาไม่ได้แล้วด้วยเนี่ย
ใช่
จะต้องสามารถเข้าไป บ้านนักสะสมยุคเก่าได้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้วมาแล้วครับเปิดแรก 55,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แล้วบอกให้นะพระยอดนิยมอ่ะเฮียให้ออกมานะ แต่พระที่เฮียเก็บไม่ค่อยคือพ่อน้อยกับพ่อเงิน
มาที่ 60,000 บาทครับพี่ราคาสุดท้าย
นี่
อยู่ที่ 60,000 บาทแล้วนะครับมาที่ 65,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ สวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาแล้วครับองค์นี้ปกตินิ้วมือจะไม่ติดองค์นี้ติดชัด งดงามมาก โอ้โห สุดยอด ของดีที่ทำให้รู้จักหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับปิดตานะหัวเข้า
นี่นะหัวเข่าก็คือนี่ฮะตรงหัวเข่าเนี่ยเป็นยันตัวนะ
อ๋อ พายประหลอดแบบนี้ยิ่งทำให้เข้าใจง่ายครับดูไว้เลยแท้ๆต้องแบบนี
ผมต้องบอกนี่คือสวย
้ โอ้โห
ประเด็นคือองค์เนี้ยใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
อยู่ที่ 71,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 71,000 บาทแล้ว
ถ้าสมัยก่อนต้องบอกว่าสวยแบบคุณพรทิพย์นาฮิรันกนก
โอ้โห
ถ้าสมัยนี้ต้องสวยแบบคุณเบลล่ารานี
โอ้โห
หรือคุณโบเมลดา
โอ้โห
ถ้าสวยแบบนี้นะ
สวยแล้วล้ำๆด้วย
ใช่อ้าวมา
อยู่ที่ 71,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 71,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ สวยจริงครับองค์นี้ยอมรับเลยอาจารย์นะ
แขน
มาที่ 71,000 บาทมาที่ 75,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 75,000 บาทมาที่ 77,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 78,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 78,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับรบกวนส่องเหนือให้ชมหน่อยครับพี่บักโนตอยู่ที่ 78,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 78,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องโดนประมาณสัก 250,000
มาที่ 79,800 บาทที่พี่ณัฐวุฒิครับอยู่ที่พี่ณัฐวุฒินะครับมาที่ 80,000 บาทมาที่ 80,000 บาทมาที่ 80,800 อยู่ที่ 80,800 บาทครับราคาสุดท้าย
มา ต้องโดนสัก 250,000ครับ
อยู่ที่ 80,800 บาทครับราคาสุดท้ายครับปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับโอ้โห เดือดจริง 80,800 บาททวนโอ้โหไปกัน 85,000 83,000น้อยองค์นะครับที่จะล่อได้เต็มพิมพ์แล้วล่ำสวยขนาดนี้
ต้องบอกว่าแล้วด้วยความที่ว่าพลายประหลอด แบบเนี้ยเขาไม่ได้เหลือทุกองค์ สมัยก่อนน่ะ40 ปีที่แล้วอ่ะยังเลือกสวยได้ยังมีของให้เก็บ สมัยนี้ถ้ามีออกมาสักองค์หนึ่งต้องโดนเท่าไหร่ เนี่ยฮะอ่ะพี่นัท ผมแถมตรงนี้ให้พี่นัทไปด้วย เพราะเลยไหม
เอาไว้เทียบได้
เอาไว้เทียบได้ ถอดพิมพ์มาจาก องค์เนี้ย
สุดยอดนักสะสมครับพี่ณัฐวุฒิ ใช่
ผมอยาก
ภัยประหลอดของแท้ต้องแบบนี้พี่เลืองชัย
ปูสุกก็พายประหลอดแบบนี้
ตุ๊กตา บ้านเฮียมีแต่ของแจ่มแจ่มทางนั้นเลยครับเท่าที่ติดตามดูมา
โห มีทุกอย่าง อันนี้40 กว่าปีที่แล้วอะ ย้อนไปดิว่า40 กว่าปีที่แล้วอะ เต่าแจกฟรีอะ
ใช่
40 กว่าปีที่แล้วนี่เอาง่ายๆเหรียญพ่อเงินนะรุ่นแรกนะ ผมพูดไปเดี๋
โอ้โห
ยวคุณจะตลกนะ
เฮ้ย
อาแบงค์รู้ป่ะพ่อเงิน 2,500 เหรียญเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
ทุกเหรียญของหลวงพ่อเงินนะ
อืม
จะราคา 2,500 บาทหมด เขาบอกว่าราคาตามพศ
อ๋อ
เหรียญ 2,500 ก็จะ 2,500 คนจะราคา 2,500 2,500 2,500 เฮียเล่าให้ฟังแต่รู้ไหมรุ่นแรกเท่าไหร่
เฮียเก็บเลย อืม
นะ รุ่นแรก 25,000
โอ้โหตอนนี้เป็นล้าน
ก็เพราะเงินน่ะรูปหล่อที่มีช่อแกยังมีเลย
สุดจริงพี่ของจริง
อ้าวก็แกมีเหรียญรุ่นสองอะ
ใช่กี่เหรียญนะ
เหรียญ 80 เหรียญนะ
คลังจริง2,500นี่มีเป็นพันเนี่ย
2,500นี่มีหลายร้อยแต่รุ่นสองอะ80 เหรียญ
ใช่โอ้คนนี้ดังมากพี่ดังจริง โอ้โห องค์นี้แบ่งไหมครับ พิมพ์นี้วัดพับแน่ๆคุณเนื้อ นุ่มจริงนุ่มจริงพี่ โอ้โห เนื้อมันบางผม เฮ้ย อันนี้ยุคสังฆราชสุขแล้ว โอ้โหดูเนื้อดิ โอ้โหข้างหลังนี่จี๊ดเลยอ่ะใช่เลย เก่าตุ๊กตาใช่ครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่
พิมพ์ใหญ่
ประมาณ นิ้วโป้ได้มั้ย นิ้วโป้ผมนะ
ก็สมัยก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พระเนี่ยเขาเรียกเปิดหน้าเปิดหลัง
ใช่ใช่ โอ้ชัดมากครับพี่นัทองค์เนี้ยคม
คือสมัยก่อนเขาเรียกเปิดหน้าเปิดหลังเพื่อให้สัมผัสเนื้อ
ใช่โอ้โหซอกแขนลึกๆแบบนี้แท้เลยครับดูทางซ้ายมือ
อ๋อ อันนี้หยิบมานี่ เนี่ยไม่ต้องลงกล้องก็รู้แล้วว่าแท้ครับ
ไม่ต้องดูพิมพ์เลยพี่อันนี้ <laughs> จี๊ดมาก
นี่อ่ะมา รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้รายการสุดท้ายวันนี้ตุ๊กตาวัดพลับพิมพ์ใหญ่ นี่ตุ๊กตาวัดพลับ
โอ้สวยจริง เนื้อเป็นไตหมดแล้ว โอ้โห
ก็เนื้อเป็นไตก็เนื้อเดียวกับ สูตรพระ สมเด็จก็สมเด็จโตเป็นลูกศิษย์สังฆราชสุข
ใช่ เนื้ออรหันต์นะครับพี่
แม่แบบนี้นะใช้สบายใจดีนะ
โอ้โห ใช่ครับพี่ตุ๊กตาวัดพับ2 นาทีอาจารย์
รายการสุดท้ายวันนี้
เนื้อเป็นเนื้อเดียวทั้งองค์มวลสารละเอียดเข้าน้ำมันชัดเจนมากครับองค์นี้พี่ณัฐวุฒิมาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว
พระแท้ก็จะเข้าใจง่ายประมาณนี้แบบไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ใช่ไหมพี่
มาที่11,600 เอ้ย16,600 บาทนะครับราคาสุดท้าย
พระแท้ก็จะเข้าใจง่ายแบบไม่มีอะไรซับซ้อน
อยู่ที่ 16,600 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ใครจะ ตบดำรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ คนที่เป็นนักสะสมท่านก็ ใส่ราคาเพื่อให้ได้ครอบครองเพราะพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว ใครที่ นะ ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการสะสมอยากส่องตรงไหนอยากเห็นอะไร อยากรู้อะไรถามมา คนที่มีแล้วผ่านตามาบ้างแล้ว อยากจะแนะนำอะไรกับนักสะสมรุ่นต่อไปก็พิมพ์กันมา สำหรับผม มีพระเครื่องแบบนี้มาอยู่ในหน้าจอมานำเสนอ มีความสุขในทุกค่ำคืน
อยู่ที่ 17,300 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้นี่
อยู่ที่ 18,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,500 บาทครับราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาทได้แขวนพระวัดพลับ
โอ้โห
จะเราไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 19,000 บาท
แล้วเอาตามสบายเลยรายการนี้ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือ
มาที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 19,800 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่ๆก็ใจร้ายกันไปไหมเอาเถอะครับรายการสุดท้ายแล้ว นี่ครึ่งองค์ยังไม่ได้เลยมั้งราคาหมื่นกว่าบาทอะ
อยู่ที่ 19,800 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 19,800 บาท
พิมพ์ใหญ่ด้วย
มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 21,000 บาทมาที่ 21,000 บาทที่พี่มานะอยู่ที่พี่มานะนะครับ 21,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่แล้วใครที่ส่องสมเด็จโตแล้วอยากส่องอาจารย์สมเด็จโต
อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 21,800 ที่พี่ณัฐวุฒิอยู่ที่พี่ณัฐวุฒิ 21,800 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 โอ้โห ไม่ทันนะครับพี่
โอ้นี่
ไปที่ พี่ณัฐวุฒินะครับ 21,800 บาท ทวน
ต้องคิดราคาเดิม
นั่นแหละครับ 21,800
พี่นัทนั่งส่องเลยนะและอย่างหนึ่งอะที่เราสัมผัสได้คืออะไรไหมแบงค์
ครับ
พระกล่องนี้อยู่กับพี่นัทครบทั้ง3องค์เลย
ใช่ โอ้โหหมดเปลี่ยนตัว
ท่านมาด้วยกันท่านไปด้วยกันเลยแล้วราคาเนี่ยผมไม่ได้เขียนใส่มือรายการนี้ด้วย พอพร้อมวัดลวกนนทบุรีรุ่นแรก94มีราคาไหม 3,000 ผมซื้อนะ พอพร้อมวัดลวกนะ โอ้นี่พี่นัทท่านมาด้วยกันท่านไปด้วยกันเลยครับ
พี่นัดมาไม่ทันพ่อเนียมแน่ <laughs> ครับพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูพ่อเนียมกัน
พ่อเนียมนี่ก็สุดยอด